ฟูจิครับปัจจุบันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วครับที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับที่ญี่ปุ่นใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็มีคำถามครับว่ามีอาหารที่กินแล้วลดความแก่ตามธรรมชาติไหมผมไปหาข้อมูลมาแล้วมาดูกันครับ นิยามคำว่าแก่เพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรครับพูดง่ายๆเลยครับมันก็คือนะฮะตัวทำให้เราตามองไม่เห็นผมร่วงผมบางหัวล้านเซลล์ทำงานผิดปกติแล้วไอ้ฆาตกรนี้คือ น้ำตาลครับคำถามก็มีครับว่าน้ำตาลมันทำให้เราแก่ได้ยังไงเคยรู้ไหมครับใช่ครับน้ำตาลมันจะมาจับกับโปรตีนครับบ้านเราเนี่ยติดหวานหมูหวานแกงเขียวหวานอะไรพวกนี้นะฮะมันคือตัวทำให้เราแก่เลยครับ แล้ววิธีการลดหวานลดแก่เนี่ยทำไงเดี๋ยวดูต่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเรื่องนิยามความแก่ก่อนแล้วได้เข้าใจครับน้ำตาลจับกับโปรตีนทำให้เกิดสารที่ชื่อว่า AGEs แล้วไอตัว AGEs เนี่ยจะทำให้ร่างกายเราอักเสบนั่นเองอักเสบเป็นต้นตอของเซลล์มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเบาหวานและเกี่ยวกับเรื่องโรคที่เราเป็นกันเยอะเส้นเลือดอุดตันนะคุณสมรักคำสิงห์ก็เพิ่งเป็นมาหมอก็ยังเป็นครับซึ่งปัจจุบันนี้การแพทย์พัฒนาเยอะแต่ทำไมเราป่วยมากขึ้นล่ะครับก็เพราะว่าเราจะรักษารักษารักษาอย่างเดียวแต่ไม่ได้ป้องกันครับเรารู้ว่ามันหวานแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพคำถามก็คือมีวิธีการลดหวานหรือเปล่าล่ะเราลดทีเดียวอาจจะยากเราก็ค่อยลดค่อยๆลดแบบง่ายๆไม่ต้องเครียดเท่าไหร่ก็คือการ 1 เปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องครับเพราะอะไรครับนิยามของข้าวคือข้าวขาวมันคือแป้งแป้งเวลาเรากินมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วน้ำตาลในเลือดมันก็พุ่งขึ้นสูงทำให้ร่างกายเราอักเสบมีโอกาสเป็นโรคต่างๆครับลองคิดดูครับเรากินข้าวขาว3มื้อทุกวันทุกวันทุกวันจึงทำให้คนเป็นเบาหวานเยอะดังนั้นเราเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องครับข้าวกล้องเดี๋ยวนี้ฮะมันมีข้าวกล้องอร่อยๆเยอะแยะเลยครับซื้อข้าวกล้องมาแช่น้ำปล่อยไว้1คืนเป็นข้าวหางงอกก็นุ่มอร่อยได้ครับเดี๋ยวนี้เป็นยุคเทรนด์ของคนสุขภาพดีจะได้ป่วยน้อยครับอันที่2ครับคือการกินผักก่อนกินข้าวครับสังเกตไหมครับว่าทำไมพวกเราชอบกินข้าวเพราะเราใส่น้ำพริกน้ำปลาใส่น้ำจิ้มเยอะเราเลยอยากตามด้วยข้าวครับแต่ถ้าเรากินผักก่อนนะฮะจะทำให้เราเนี่ยนะฮะอิ่มเร็วเมื่ออิ่มเร็วเราก็จะกินข้าวได้น้อยลงครับข้าวมันก็คือน้ำตาลน้ำตาลผสมน้ำกินผักก่อนกินข้าวครับอันที่3ขนมปังขัดขาวหรือขนมปังขนมครับใครกินขนมปังขัดขาวบ้างครับไอ้ขัดขาวเนี่ยมันก็คือแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วครับถ้าเป็นไม่ได้ให้กินขนมปังโฮลวีตหรือเรียกอย่างว่าขนมปังธัญพืชไม่ขัดสีครับเราก็จะลดการกินน้ำตาลได้น้อยลงครับอันที่4ครับพยายามกินน้ำหวานน้อยลงบางคนเข้าใจผิดครับฉันไม่กินน้ำหวานแต่ฉันกินน้ำผลไม้ไอ้น้ำผลไม้ 100% เนี่ยนะอันตรายเคยรู้ไหมครับว่ามันเพราะอะไรและคนที่กินน้ำดื่มเกลือแร่ไอ้เกลือแร่เนี่ยนะฮะก็มีน้ำตาล4ก้อนบวกกับเกลือมันเค็มมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ใช่นักกีฬาไม่ควรกินครับมีน้ำตาลเยอะครับต้นตอของความแก่ทำให้เราอักเสบเป็นโรคต่างๆมากมายจะดีขนาดไหนครับเราอายุ 40 50 60 มีความแข็งแรงมีกล้ามเนื้อเหมือนวัยรุ่นมีผลวิจัยออกมาแล้วครับว่า 40 50 60 มีความสามารถพอๆกับวัยรุ่นเลยนะฮะแต่ว่าพฤติกรรมการกินทำให้คุณแก่จากข้างในครับคุณไม่ต้องไปศัลยกรรมคุณไม่ต้องไปเติมคอลลาเจนคุณสามารถทำให้ตัวคุณเองอ่อนเยาว์และแข็งแรงเหมือนวัยรุ่นได้ครับมีผลวิจัยมาแล้วนะครับเคยดูวิดีโอที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูไหมฮะแล้วก็มีคนแชร์เยอะเลยครับถ้าใครสนใจนะครับก็ add เข้ามาขอ VDO ฟรีจากผมครับโดยการทำยังไงครับก็คือนะฮะข้างล่างนี้ก็จะมีลูกศรนะครับเข้าไปข้างล่างนะครับแล้วก็มีลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเพื่อนผมในลิงก์สีเขียวตรงลิงก์สีเขียวนี้ก็จะมีข้อความให้เพื่อนๆเขียนข้อความว่าขอ VDO ฟรีเกี่ยวกับเรื่องอายุ 50 60 มีความสามารถเหมือน เด็กวัยรุ่นได้ครับเพื่อนๆเขียนมาแล้วผมจะส่ง VDO นี้ให้เพื่อนๆครับสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนผมเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีอีกอันนึงครับสารที่ทำให้แก่เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอยู่3อย่าง 1 ที่บอกไปก็คือน้ำตาล ถ้าผมพูดเยอะเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเหนื่อยนะคนที่อยากรู้มากกว่านี้นะครับก็ add เข้ามาเหมือนเดิมครับแล้วก็เขียนว่า 3 อย่างที่ทำให้แก่มันคืออะไรถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับก็ add มาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นนะครับแล้วผมจะส่ง VDO ฟรีแต่เพื่อนๆต้องเขียนมาครับว่าต้องการ VDO แบบไหนผมจะส่งให้เพื่อนๆครับ